สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ดอนปู่ตานะครับบ้านจานอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็ทาง ทางผู้ส่งนะครับได้เข้ามาส่งนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับก็ได้สามตัว ได้สองตัวนะครับตัว ตรงๆเลยนะครับนั่นก็คือห้าเก้านั่นเองนะครับ สำหรับในงวดนี้ก็ดูบรรยากาศว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับก็ถ้าได้แล้วก็ขอให้รีบเลยนะครับ ขอให้รีบไปที่แผงลอตเตอรี่เลย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับจงโชคดีนะครับ
ไปหาซื้อหวยบัด
อืมเพิ่นได้ตัวใด
ได้แล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นว่าตัวใดบอกอยู่
เอาบอกแฟนเจ้า
อยู่ไกลดิ อยู่ไกลบ่ได้ยินอีหลีของเขาเข้ามาอืมเพิ่นว่าตัวใด
เอาบอก เก้าแปด
หึ
เก้าแปด
เก้าแปดเท่านั้นบ่
กระซ้ายผมเอา
หึ
เก้าแปดเลขมันเลขสามตัวตรงของวันที่สิบสี่มื้อนี้เอาเก้าแปดไปก่อน
โอ้ สำหรับมื้อนี้เก้าแปดก่อนนะครับพี่น้องสามตัวตรงคือวันที่สิบสี่นะครับ อืม ครับ ล่างก่อนอย่าเพิ่ม เดี๋ยวอย่าเพิ่มไป เดี๋ยวเงินไปให้เรา สำหรับตอนนี้แอดจะ อ่านรายชื่อที่หลังนะครับแต่ว่าขณะนี้ แอดจะ ไปให้แม่แม่ล่างเพิ่นนะครับเนี่ยครับ ครับ สำหรับสำหรับเลขเก้าแปดนะครับล่างนะครับพี่น้องท่านใดอ่า ถ้าได้ยินอยู่ในขณะนี้แล้วก็
สำหรับในสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านนะครับจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกๆท่านแฟนคลับทุกคนนะครับจงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับ